จากหน้าต่างชั้นบนลงมา อันนี้ทางเข้า ถนนทางเข้าหน้าบ้านนะครับอันนี้หน้าต่างห้องนอนใหญ่ บนชั้นสองนะครับ ได้เป็นมุมสูง มองวิวทางเข้า ทางขวามือ สวยงามมาก อันนี้ จากด้านล่างมองวิวฝั่งซ้าย ที่ไปถนนดำจะเห็นวิวภูเขา ห่างออกไป ช่างก็ กำลังทำ เส้นทาง ย้อนแสงนิดหน่อย นี่ครับท่านผู้ชมเรามาอยู่ด้านหลังบ้านนะครับ เราวนมารอบที่ของเรา ไปแปลงในสุดแล้วขับรถออกมาก็มาเจอบ้านของเราด้านหลังนี้นะครับ ป้ายห้อย ถูกับอะไรเอ่ย สวยๆด้านหลังนะครับ โอเค มาอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมาอยู่ มุมฝั่งขวาของบ้านนะครับห้องนอนใหญ่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เขาทำรั้วกั้นรอบ ห่างจากบ้าน ของเรา เป็นกิโลนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยงามมากครับด้านนี้ครับ โอเค เรียบร้อย